สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน PremiumDrinks อยู่ที่อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม กับภารกิจติดตั้งระบบกรองน้ำใช้สำหรับบ้านพักอาศัย โดยเราออกแบบระบบกรองที่ตอบโจทย์การใช้งาน ให้เหมาะกับพื้นที่นี้โดยเฉพาะไปดูรายละเอียดงานติดตั้งกันเลยครับ บ้านหลังนี้เพิ่งปลูกใหม่ และใช้น้ำจากการประปาส่วนภูมิภาคเป็นหลัก แต่เจ้าของบ้านอยากเริ่มใช้น้ำที่ดีมีคุณภาพตั้งแต่เข้าอยู่ เพราะน้ำประปายังอาจมีคลอรีน ตะกอนละเอียด และแร่ธาตุที่ก่อคราบตะกรันสะสมในสุขภัณฑ์และท่อน้ำได้ เมื่อวางระบบกรองตั้งแต่ช่วงต้น ก็ช่วยปกป้องอุปกรณ์ทั้งหมดในบ้านใหม่ ลดค่าใช้จ่ายซ่อมระยะยาว และได้ใช้น้ำสะอาดขึ้นทั้งการอาบน้ำ ซักผ้า ทำอาหาร ทีมงาน PremiumDrinks จึงออกแบบระบบให้เหมาะกับการใช้งานจริงครับ สำหรับระบบกรองน้ำใช้จาก PremiumDrinks ชุดนี้ ออกแบบมาเพื่อให้เหมาะกับบ้านพักอาศัย ที่ต้องการใช้น้ำสะอาดทุกจุดในบ้านครับ โดยชุดกรองประกอบด้วยถังไฟเบอร์ขนาด 50 ลิตรจำนวน 2 ถัง ถังแรกบรรจุสารกรองแมงกานีสและคาร์บอน แมงกานีสช่วยลดสนิมเหล็ก และโลหะหนักในน้ำ ส่วนคาร์บอนมีหน้าที่ดูดซับกลิ่น สี และคลอรีนที่ตกค้างอยู่ในน้ำประปา ถังที่ 2 เป็นสารกรองเรซิน ช่วยลดความกระด้างของน้ำ เช่นหินปูน แคลเซียม และแมกนีเซียม ที่มักก่อให้เกิดคราบตะกรันในท่อหรือสุขภัณฑ์ นอกจากนี้เรายังติดตั้งระบบเกลือล้างสารกรองเรซิน เพื่อให้ไส้กรองมีอายุการใช้งานยาวนาน และรักษาประสิทธิภาพในการกรองได้อย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งติดตั้งเกจวัดแรงดันขนาด 150 psi เพื่อให้เจ้าของบ้านสามารถตรวจเช็คแรงดันน้ำ และสถานะของระบบได้ง่ายและแม่นยำครับ หลังจากน้ำผ่านระบบกรองหลักแล้ว เราเสริมด้วยกระบอก Housing ขนาด 20 นิ้ว พร้อมไส้กรอง PP อีกหนึ่งขั้นตอนครับ ไส้กรอง PP จะช่วยดักจับตะกอนเล็กๆ ที่อาจหลุดรอดมา ช่วยให้น้ำสะอาดยิ่งขึ้นก่อนเข้าสู่จุดใช้งานในบ้านครับ ขอบคุณคุณลูกค้าที่ไว้วางใจให้เราติดตั้งระบบกรองน้ำ สำหรับใครที่สนใจบริการติดตั้งระบบกรอง ทั้งน้ำใช้และน้ำดื่ม เรามีทั้งแบบมาตรฐาน และแบบออกแบบเฉพาะตามหน้างาน สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้างานดีๆแบบนี้อีก ขอบคุณครับ